ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยามมื้อแลงนะครับพี่น้อง ครับแนวทางมาแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขสูตรนะครับ ครับแอดปาสิบ่มาลงดอกพี่น้องแต่ว่ามันบ่หลายคู่นะครับ ครับมื้อนี้แอดก็บ่ได้ไปไสเนาะครับเนาะก็ เอารถแทรกเตอร์นะครับของแอดนะครับมาทำงานนะครับมื้อนี้เอารถไถนะครับมาดันดิน ปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่อยู่หน้าบ้านสวนนะครับพี่น้องเพราะว่าแอดจะเฮ็ดเป็น อ่า หม่องนี้จะเฮ็ดเป็นที่ เป็นกระต๊อบนะครับพี่น้องที่เฮ็ดกระต๊อบไว้ถ้านั่งพักเสริมเย็นนะครับยามมื้อแลงนะครับยาม ยามนั้นมีแดดออกมานะครับ แอดว่าจะเฮ็ดเป็นมุ้งไผ่หญ้านะครับพี่น้องที่ครับหรือว่าจะเฮ็ด เป็นหม่องเสริมเย็นนะครับพี่น้อง เอาหมกม่วงแอดนะครับเพิ่งจะปลูก ได้ สองเดือนนะครับพี่น้องที่เป็นหน่วยแล้ว <laughs> หมกม่วงถาบจริงนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้แอดก็ อยู่หน้าบ้านสวนนะครับก็ไป ซื้อขี้งัวนะครับเนาะเอาไว้ถ้าใส่ ผักนะครับใส่ผักใส่ ให้ใส่หน้าน้ำนะครับที่แอดปรับพื้นที่จะเอาขี้ฝุ่นลงไปเทไว้เพราะว่าเฮาดันหน้าดินออกแล้วนะครับเนาะครับดันขึ้นดันขึ้นมามาไว้ ตรงจุดนี้นะครับพี่น้องซี่เพราะว่าสิเฮ็ดเป็น กระท่อมนะครับเนาะกระท่อมไว้ถ้านั่งพักเสริมเย็นนะครับพี่น้อง ครับยามมื้อแลงนะครับมี บรรยากาศมื้อใดเดือนไงนะครับจะมา พาพี่น้องเข้ามา ชมดาวอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ ครับแนวทางของท่านอาจารย์นะครับมาเราเด้อนะครับพี่น้องนะครับ เป็นเลขสูตรนะครับพี่น้องย้ำนะครับเป็นเลขสูตรนะครับ เลขสูตรนะครับเนาะคลิปที่แล้วนะครับแอดลงให้พี่น้องเข้าก็คือเลข มีที่มานะครับพี่น้องซี่ ครับเลขมีที่มาอันนี้เป็นเลขสูตรนะครับพี่น้อง เอาบอกกันไปยักน้อยเนาะครับเนาะเพราะว่าตัวเลขมีแค่สี่คู่นะครับ สี่คู่นะครับอาจารย์บอกว่า ให้หลายเลยเถอะนะครับถ้ามันบ่เข้าแล้วพี่น้องเขาจะเปลืองงบนะครับเอาจัดชุดงบหน่อยให้เลยเนาะครับเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณอาจารย์นะครับที่เป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ครับ บ่ว่าจิคำบันไดนะครับก็ส่งมาให้นะครับเนาะ ครับยังมีเวลานะครับชมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเมื่อนี้แอดก็ทำงานอยู่มืดมือนะครับตากแดดพร้อม แดดก็เริ่มเข้าหน้าฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องนะครับเข้าหน้าฮ้อนแล้วนะครับฤดู ช่วงนี้ก็มีพายุพร้อมนะครับพี่น้องระมัดระวังอีสานตอนบนนะครับ ครับผู้ใดอยู่อีสานตอนบนก็ยังแอดนะครับระมัดระวังนะครับลม พายุนะครับพายุลูกเห็บนะครับมาทุกปีละพี่น้องแต่ว่าจะสิมาเวลาใดนะครับเนาะ ครับบรรยากาศนะครับยามมื้อแลงนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดกว่าแล้วล่ะพี่น้อง เอาพาพี่น้องเข้าชมเดือนไงย่ำเว้น <laughs> ครับสายวิ่งสายลูดนะครับพี่น้อง ของท่านอาจารย์นะครับเนาะสายวิ่งสายลูดแอดเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเลขสูตรนะครับพี่น้องย้ำนะครับเลขสูตรนะครับเนาะ ครับ เลขเวียนของท่านอาจารย์ก็มีหกสามสี่สองนะครับ หกสามสี่สองนะครับพี่น้อง เอานี่คือ เตรียมดินนะครับปรับพื้นที่นะครับเจ้า ให้ฝนตกใส่จัก ช่วงหนึ่งกันพี่น้องให้มันดินแน่นนะครับเนาะเพราะว่าแอดบางที่อาจจะเฮ็ด เป็นทรง อ่า กระท่อมไม้ไผ่นะครับ กระท่อมไม้ไผ่แบบ เอาแบบสบายๆนะครับพี่น้องที่บ่ต้องใช้งบหลายนะครับ แต่แอดก็เฮ็ดบ่เป็นดอกนะครับ ครับก็ต้อง ให้พี่เขยนะครับมาเฮ็ดคือเก่านะครับผู้เพิ่นสร้างนะครับพี่น้อง เอาแนวทางมือนี้เนาะครับเนาะ ครับวิ่งหกตัวเดียวนะครับพี่น้อง เลขวิ่ง หกตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอาจับคู่กันเบิ้งนะครับพี่น้องสิมากคือกันบ่ วิ่งหกตัวเดียวนะครับ ครับชุดจับคู่นะครับพี่น้องเช่ชุดจับคู่นะครับ เน้นเน้นที่นะครับเอาล่มนะครับหันทิศทางก่อนนะพี่น้องเช่ ครับเน้นเน้นที่ หกสามหกสี่หกสองสี่สองนะครับพี่น้อง หกสามหกสี่หกสองสี่สองนะครับ ครับอาจารย์เพิ่นเน้นให้สามคู่นะครับก็คือหกสองหกสามหกสี่นะครับ ส่วนสี่สองเป็นตัวอาจารย์กันไว้ซื้อเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าผลหวยลาวพัฒนา ก็บ่แน่บ่นอนนะครับเลขตัวเก่าก็มาออกได้เนาะครับเนาะ ครับเน้นๆก็คือหกสี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี หกสี่หกสามหกสองนะครับเนาะ ครับเน้นย้ำนะครับหกสี่หกสามหกสองนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นนะครับพี่น้อง เอาพาพี่น้องเข้าเขา หลบแดดก่อน แดดยังมือแรงก็ฮ้อนนะนะครับพี่น้อง ยังมือแรงก็ยังฮ้อนคือเก่าเพราะว่ามันถึงฤดู ฮ้อนแล้วนะครับเข้าหน้าฮ้อนแล้ว ครับน้ำอยู่ในบ่อของแอดก็ยังบกลงหลายแล้วนะครับเนาะเพราะว่าอยากให้มันบกได้ไว้อยู่นะครับ เพราะว่าแอดจะเอารถแมคโครมาโกยดินจาก ที่เห็นอยู่นี่ขึ้นมาเอามาปิดไว้ติดฟังนี่ครับไว้ถ้าปลูกผักอีก ครับน้ำยังท่วมหัวอยู่เลยพี่น้องซี่นี่บ่แม่นตื้นๆเนาะครับเนาะลึก ท่วมหัวเลยนะครับสองเมตร เอาแคปหน้าจอครับพี่น้องซี่ สามมีนาคมสองห้าหกแปดเลขสูตรนะครับย้ำคือเลขสูตรนะครับ อเวียงจันทน์นะครับคลิปที่แรกเป็นเลขมีที่มานะครับพี่น้องซี่ อันนี้เลขวิ่งนะครับหกสามสี่สองนะครับวิ่งหกตัวเดียว เอาชัดเจนเนาะพี่น้อง เน้นๆที่หกสาม หกสี่ หกสอง สี่สองนะครับ เน้นสี่คู่นะครับเนาะ ครับ ครับตัวเน้นตัวเจาะของอาจารย์นะครับก็คือหกสี่นะครับพี่น้องสี่หกสี่หกสาม หกสองนะครับสามคู่ ส่วนสี่สองนะครับก็เป็นตัว ร่องอยู่นะครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่ามันเด่นอยู่ในสูตรนะครับเนาะ ครับเด่นอยู่ในสูตร เอาพี่น้องเฮ้านะครับ บ้านนี้ถึงเวลา ยัดกะทิขอตัวแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเอาบ่จำบ่จำกัดนะครับมื้อนี้เวลาขอแต่ว่าให้พี่น้องให้ เฮ้านะครับได้แนวทางด่วนๆจากแอดเท่านั้นเนาะครับเนาะได้ เปิดสร้างได้บ่ได้ก็ตามเนาะครับเนาะ เอา แคปหน้าจอครับพี่น้อง แอดก็เมื่อย <laughs> เพิ่งจะต้น ลงจากรถไถนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพูดรถ ของแอดจอดอยู่ห่มหุ่น ครับ เพิ่งจะตนลงจากรถไถนะครับก็ฝ่ากมาลงแนวทางให้พี่น้องเขาเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่งจะมานะครับเนาะ เอาให้โชคให้มานกันสู่คู่สุขคนสวัสดีครับ